ชาวราศีธนู กับดาวอังคาร ทำงานร่วมกับดาวมฤตยู ตั้งแต่วันที่ สิบ สิงหาคม ถึงวันที่ แปด ตุลาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ชาวราศีธนู คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก ธันวาคม ถึงวันที่ สิบสาม มกราคม หรือแบบตะวันตก คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน ถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม หรือผู้ที่มีลัคนาอยู่ในราศีธนู ตั้งแต่วันที่ สิบ สิงหาคม ถึงวันที่ แปด ตุลาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ดาวอังคาร เทพแห่งสงครามและการต่อสู้ ย้ายไปทำงานร่วมกับดาวมฤตยู เทพแห่งความตาย และเทพแห่งการปฏิวัติเปลี่ยนแปลง ในภพปุตตะ ซึ่งเป็นภพแห่งความรัก ภพแห่งการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ ภพแห่งการมีปฏิสัมพันธ์ทางความรัก ภพแห่งความเกี่ยวพันทางเพศ ความรู้สึกทางกามารมณ์ การแสวงหาความสนุกสนาน ความสุขสำราญ ความรื่นเริงบันเทิงใจ ในทางโลกีวิสัย การเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ การได้อะไรใหม่ๆ เช่น การตั้งครรภ์ การมีบุตร การมีโชค การมีลาภ การได้ตำแหน่งใหม่ การได้บ้านใหม่ การได้รถใหม่ หากดาวอังคารโคจรมาให้คุณ จะทำให้ชาวราศีธนู มีโชคมีลาภทางด้านการพนัน หวย หุ้น สลากกินแบ่งรัฐบาล มีความสนุกสนาน รื่นเริงบันเทิงใจ มีเรื่องให้ตื่นเต้นดีใจ ได้อะไรใหม่ๆ ได้เริ่มต้นใหม่ ทั้งในเรื่องความรัก เรื่องบุตร เรื่องหลาน เรื่องบริวาร เรื่องคนในบ้าน เรื่องงาน หากดาวอังคารโคจรมาให้โทษ ให้ระมัดระวัง การเกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิด ไม่คาดฝัน การเกิดอุบัติเหตุทางความรัก การมีปัญหาเกี่ยวกับความรัก หรือคนรัก ให้ระมัดระวัง คนรัก บุตร หลาน บริวาร ผู้ใต้บังคับบัญชา ผู้อาศัยภายในบ้าน สัตว์เลี้ยง นำความยุ่งยากเดือดร้อนมาให้ ตั้งแต่ปี พศสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ชาวราศีธนู มีดาวมฤตยู เทพแห่งความตาย และเทพแห่งการปฏิวัติเปลี่ยนแปลง อยู่ในภพแห่งความรัก ภพแห่งการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ ภพแห่งการมีปฏิสัมพันธ์ทางความรัก ภพแห่งความเกี่ยวพันทางเพศ ภพแห่งโชคลาภ ภพแห่งการพนัน ภพแห่งการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ การได้อะไรใหม่ๆ เช่น การตั้งครรภ์ การมีบุตร การมีโชค การมีลาภ การได้ตำแหน่งใหม่ บ้านใหม่ รถใหม่ หรือมีความรักครั้งใหม่ ก็ได้เช่นกัน โดยที่ผ่านมา ดาวมฤตยู ส่งผลให้ชาวราศีธนู มีคู่รัก มีความรัก ที่มักเอาแน่เอานอนไม่ได้ มีทัศนะแปลกๆ ในด้านความรัก มักมีความสัมพันธ์ในทางเพศ ที่ต้องปิดบังซ่อนเร้น มีเรื่องอื้อฉาวเกี่ยวกับเรื่องรักๆใคร่ๆ อาจจะรักใครชอบใครอย่างไม่มีเหตุผล รักคนเพศเดียวกัน หรือมีความรักแต่ไม่ค่อยได้อยู่ด้วยกัน บางคนมีความรักทางไกล บางคนมีความรักที่อยู่ใกล้ก็เหมือนไกล ความรักและการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ มักเป็นการเกิดแบบปุบปับฉับพลัน กระทันหัน ไม่ทันคิด ไม่คิดไม่ฝันมาก่อน หากไม่ใช่เรื่องความรัก ก็จะเป็นเรื่องบุตร เรื่องหลาน เรื่องบริวาร เรื่องคนในบ้าน เรื่องคนในครอบครัว ดาวมฤตยูในภพปุตตะ หมายถึงการมีโชคลาภแบบฟลุกๆ มีแบบไม่คาดคิด เช่น เลขที่ออกไม่ได้คิด เลขที่คิดไม่ได้ออกเป็นต้น ดาวอังคาร เทพแห่งสงครามและการต่อสู้ ทำงานร่วมกับดาวมฤตยู เทพแห่งความตาย และการปฏิวัติเปลี่ยนแปลง ในราศีเมษ ซึ่งเป็นราศีของโลก และเป็นราศีดวงเมืองของประเทศไทย ส่งผลให้โลกและประเทศไทย มีการเปลี่ยนแปลงบางอย่าง จะเป็นอย่างที่วางแผนมาแล้ว หรือเป็นไปแบบฉับพลันกระทันหัน ไม่ทันคิด ไม่ทันระวัง ทั้งในเรื่องเศรษฐกิจ สังคม การเมือง การปกครอง เป็นสิ่งที่เราต้องจับตาดูกันต่อไป